ทางหลวงหมายเลข 1026 เป็นทางหลวงสายสำคัญที่เชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งระหว่างจังหวัดน่านและจังหวัดอุตรดิตถ์ มีลักษณะเป็นทางหลวงขนาด 2 ช่องจราจร ปัจจุบันแนวเส้นทางนี้มีปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ใช้ทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง เพื่อเป็นการเพิ่มมาตรฐานทางหลวง สร้างความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทางและขนส่ง กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทวิชากรจำกัด บริษัทออโรสจำกัด บริษัทลูเซ่ครีเอชั่นจำกัด และบริษัทสิ่งแวดล้อมสยามจำกัด ดำเนินการสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงบนทางหลวงหมายเลข 1026 ตอนบ้านผาเวียง บ้านหนองห้า พร้อมทั้งดำเนินการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และดำเนินการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการนี้เป็นการออกแบบปรับปรุงถนนเดิมจาก 2 ช่องจราจรให้มีขนาด 3-4 ช่องจราจร หรือตามความเหมาะสม โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 1026 ประมาณกิโลเมตรที่ 17+000 และจุดสิ้นสุดบนทางหลวงหมายเลข 1026 ประมาณกิโลเมตรที่ 31+100 มีระยะทางประมาณ 14.1 กิโลเมตร สำหรับพื้นที่ศึกษาโครงการในระยะ 500 เมตรจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ครอบคลุมพื้นที่ 5 หมู่บ้าน 3 ตำบล 2 อำเภอ ในจังหวัดน่าน ขอบเขตการศึกษาของโครงการประกอบด้วย 1. การศึกษาด้านวิศวกรรม 2. ด้านสิ่งแวดล้อม และ 3. ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน แบ่งเป็น2ส่วน คือ การคัดเลือกจำนวนช่องจราจร และการคัดเลือกรูปแบบเกาะกลางของโครงการ ดังนี้ การคัดเลือกจำนวนช่องจราจรมี2รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 ถนน 3 ช่องจราจร จะแบ่งช่องจราจรสำหรับรถด้านขึ้นเขา 2 ช่องจราจร เพื่อให้รถสามารถเร่งแซงกันขึ้นเขาได้ ส่วนรถด้านลงเขามี 1 ช่องจราจร โดยมีเกาะกลางกั้นเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจะต้องมีการจัดการจราจร ต้องมีการสลับช่องจราจรไปมา ระหว่างด้านขึ้นเขาและด้านลงเขา รูปแบบที่ 2 ถนน 4 ช่องจราจร จะแบ่งช่องจราจรสำหรับรถด้านขึ้นเขา และรถด้านลงเขาฝั่งละ 2 ช่องจราจร โดยมีเกาะกลางกั้นเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจากการพิจารณาความเหมาะสมจากหลักเกณฑ์ทางวิศวกรรม เศรษฐกิจ การลงทุน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม พบว่ารูปแบบที่ 2 ถนน 4 ช่องจราจรมีความเหมาะสมที่สุด เพื่อรองรับยวดยานทั้งสองทิศทางที่ใช้ความเร็วที่แตกต่างกัน เช่น ในช่วงทางเขาสูงชันทำให้รถบรรทุกแล่นได้ช้า หรือรถประเภทอื่นที่แล่นช้าให้สามารถเร่งแซงได้ โดยไม่กีดขวางรถที่แล่นด้วยความเร็วกว่า ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ดีกว่า การคัดเลือกรูปแบบเกาะกลางของโครงการมี 4 รูปแบบได้แก่ รูปแบบที่ 1 เกาะกลางแบบเกาะสี Paint Median แบ่งทิศทางจราจรแบบทาสีตีเส้นบนผิวจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร และไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร มีเกาะกลางแบบทาสีตีเส้น Paint Median กว้าง 2.60 เมตร รวมไหล่ทางด้านใน รูปแบบที่ 2 เกาะกลางแบบราวกันอันตราย Guardrail Median ติดตั้งที่ผิวจราจรบริเวณเกาะกลาง ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร และไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร มีเกาะกลางแบบราวเหล็กกันอันตราย กว้าง 2.60 เมตร รวมไหล่ทางด้านใน เพื่อป้องกันรถไม่ให้ข้ามเกาะตัดกระแสจราจร ซึ่งจะมีการกำหนดจุดกลับรถเป็นระยะ รูปแบบที่ 3 เกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต Barrier Median ติดตั้งบริเวณเกาะแบ่งทิศทางจราจร หรือป้องกันไม่ให้รถวิ่งข้ามเกาะตัดกระแสจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร และไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร มีเกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต กว้าง 2.60 เมตร รวมไหล่ทางด้านใน รูปแบบที่ 4 เกาะกลางแบบยก Raised Median เป็นเกาะกลางแบบถมดิน เพื่อแบ่งทิศทางจราจร เพื่อป้องกันไม่ให้รถวิ่งข้ามเกาะตัดกระแสจราจร ความกว้างช่องจราจร 3.50 เมตร และไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร มีเกาะกลางแบบยกถมดิน กว้าง 4.60 เมตร รวมไหล่ทางด้านใน โดยความกว้างของเกาะสามารถออกแบบช่องจราจรเพื่อรอเลี้ยวกลับรถได้อย่างเพียงพอ ไม่กีดขวางช่องจราจรของรถทางตรง ในบริเวณจุดกลับรถและทางแยกต่างๆ ซึ่งจากการพิจารณาความเหมาะสมจากหลักเกณฑ์ทางวิศวกรรม เศรษฐกิจการลงทุน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม พบว่ารูปแบบที่ 3 เกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต มีความเหมาะสมมากที่สุด เนื่องจากสามารถป้องกันรถที่ทิศทางสวนกันชนกันได้ดีที่สุด เหมาะกับการจราจรที่ใช้ความเร็วสูง หรือในบริเวณทางโค้ง และยังสามารถขยายช่องจราจรเพิ่มเติมด้านข้างได้ง่ายในอนาคต การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงที่ผ่านมาที่ปรึกษาได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิสำรวจและเก็บตัวอย่างด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อนำมาประกอบการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นหรือ IEE โดยมีประเด็นที่ศึกษาครอบคลุม 4 ด้าน ได้แก่ สิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ สิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต รวม 29 ปัจจัย สำหรับผลการศึกษาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะนำไปศึกษาต่อในขั้นรายละเอียด หรือ EIA พบว่ามีจำนวน 21 ปัจจัย ที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ประกอบด้วย ทรัพยากรทางด้านกายภาพ 7 ปัจจัย ทรัพยากรทางด้านชีวภาพ 2 ปัจจัย คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ 3 ปัจจัย คุณค่าต่อคุณภาพชีวิต 9 ปัจจัย ทั้งนี้กรมทางหลวงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงจัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาศึกษาโครงการ โดยดำเนินการจัดประชุม 5 ครั้ง โดยได้ดำเนินการประชุมปฐมนิเทศโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 และการประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือก การพัฒนาโครงการเบื้องต้น หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ หรือการสัมมนาครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอผลสรุปการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมของโครงการให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนำไปประกอบการออกแบบรายละเอียดถนนโครงการให้มีความเหมาะสมต่อไป กรมทางหลวงมุ่งมั่น พัฒนาโครงการสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง บนทางหลวงหมายเลข 1026 ตอน บ้านผาเวียง บ้านหนองห้า ให้มีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรม สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทาง ส่งเสริมการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในจังหวัดน่าน รวมไปถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างยั่งยืน สืบไป